ไปขายเหยียบสิชูมือ เออ บางหันถุงละร้อยร้อยห้าสิบร้อยละร้อยสิบเขาก็ได้จนเท่าไหร่
อันนั้นส่งมาบอกคือเอาแขกไอ้แขก
เออจังเฮาพี่น้องญาติเนี่ยมากก็เอาให้นะ
เออ
เนี่ยอ่าคือดีแท้
ให้เครื่องส่งมาอาจารย์เนี่ยคนซื้อวะ
ได้ชมมาแต่ปูกับญาติเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ผู้นั้นบ่ได้ให้ดอก มองคอย
ยังไม่สุกลูกมันยังไม่แดงนี่ก่อน
ยกโป้ยกโป้
โอ้เฮ้
ขอ
เฮ็ดได้ไดล่ะ
ขอขอลูกโป้นะ
โอเคสิ
<laughs> โอเค
โอเค โอ้ย
ไปเล่นที่เก้าคนนี้
ว่านั่งก็เล่นติ๊กต็อกยายก็มาหาไทยวิดีโอ โอ้ยมึงโดนตาเสียดายเสียบ้าเนาะ
ได้ล่ะโอ้เป็นพวงเลย
พี่ โอ้ยอยู่ในไห้แห่งคักอันนี้มันหัวไม่อีกตัวนี้
อันนี้ห่อไว้ตั้งแต่น้อยๆเห็นบ่เนี่ย
เออเด็กแต่จำโปรตีนนี่แหละ อันนี้มันโลนฝนตกยังมา
ชมพู่เนี่ยมันดก
ดาหาเอา
ดกคักดกแน่เนาะชมพู่เนี่ย
อันโอ้ยบางหันยังเตี้ยขี้ดินตัว นี่เขาเก็บไปเบิดตัวนี้ เก็บซุมือเนาะ เก็บซุมือซุมือ มาเก็บบ่ได้เขาเขาให้เขาด่า เขาบ่ให้ไปเฮ็ด แม่เอ้ยเจ้าสิย่างบ่ได้เด้เพิ่นว่า รถซุ่มเขาเลยกินดา ป้าพองป้าพอง
ครับ
อาพอง โอ้ย
ครับครับสวัสดีครับ
เขาทายวิดีโออยู่พอง เขาใช้อีนั่งใส่
ปะนั่งนี่เด้กำลังมาเนี่ย
ใช่ล่ะ โอ้ยมันสิเจ็บบ่ไปให้ป้าอัน
เขาเสียวลอยล่างก็เลยไปซอย
เอาละ
อ้าวแล้วปะนั่งไฟแดงแต่ บ่รถเดิน
นี่เดี๋ยวอย่างอีกเช่นนี้
มันบ่ทันได้แดงนะลูกยังเก็บเอา
จักมาแดงบ่แดงแล้วเก็บเอาจะขึ้นแล้วเฮา จักสิเป็นผู้ใดเทิงๆอ่ะ บ่แม่น รถผู้ใดพ่วง เบอร์ โอ้ยกล้วยยังมักงามคักแท้ นอนอ่อนแลดอยู่
งามติลม
รถรถอันกล้วยมันเป็นโรคก็สิ
แต่
คือโรคเป็นโรคแนวบัดนี้ก็หัวสักหมด เขาเจ้ามาแม่ก่อน เอาชมพู่ไปให้แม่เพี้ยนกินเนี่ย
ไปมื้อนี้สิกลับมาใหม่
เออ โอ้ยให้เขามาเก็บให้เด้อ
สิบเก้าสิกลับมาใหม่
เดี๋ยวจะคุยกันก่อน
มาเฮาแล้วยังนี่
แล้วหรอบ่
นี่ นี่เรามาดึงอันนี้เราทำพ่อแขนจำอยู่นี่
พี่ย่างย่างเราไปในสวนเขาบ้านเลย
จำ นี่เอาละถือนะ
ไปมา ถือถือถือ
เอาแน่ลูกละใช่ล่ะ
กล้า พอแล้วพอแล้วมา
บออีนั่งบ่แม่นเอาอีก พองพองอีนั่งอยู่ไสเนี่ย อ่ะถืออีกบ่
มาควางความถือให้
เนี่ย
สิย่างย่างไปเก็บผักหอมไป
จะหอม
ย่างไปสวนต้นหอม
เออไปซื้อกันจ้ะนะ
ฮะ
โอ้ไปซื้อโอ้ไปสวนหอมเก๋ปะ
สวนหอม
ว้าวขึ้นนี่เถอะปะ
ก็เดาจืดบ่
เออกระเดาจืดสามต้น
อืม
นั่น อันนี้บักเดาเดาคือได้บักเดาก็อยู่นี่ล่ะ มันมีสั่งเขาเอามาสิบต้น โอ้ยนั่งสิ เออมาเด้อนั่งมาไทย
ดีครับ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเสียงกันมานี่ละ
จะมากินอันนั้น
ที่นั่นนะ
เออ
เขามา
อยู่ในรถ
เออ
มาหอดกระหง
ฮอดโดนเติบแล้วสิกลับแล้ว
โอ้ยแม่บอก บ่ได้ มาเลยบอกไม่ยังเพี้ยนมา
ฮะ
คิดถึงมากๆนะยาย
เออแล้วสิมาแม่เอาบางนี่ละไปให้เรากินอยู่เนี่ย
เออ
ยายยายต้องมาให้ได้นะ
นี่
มาอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
โอเคยาย
มื้อนี้มาเยี่ยม
โอ้
เมียทราบกับ
โอ้ยมา
ป้า
ละ
นางอยู่
ว่าถึง
วังน้ำเย็น
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
เขาที่หมดแล้วมาปลูกผักไปซื้อ
คน คนคน
เออถ้ามันถอดผักไป
มาเที่ยวสวนชมพู่จ้า
อย่าไป เพื่อวังน้ำเย็นบ้านอันนี้อันนี้บ้านนาดีเนาะ
มันผัก เออ
บ้านนาดี
โอ้
อยู่หลังบ้านมีหอดสวนผักปลูก
อันอันเอาเลยสิบางว่างมั้ง
ผักป่าสอนเห็ดบ่ไป
ก็ได้ ผู้ย้ายปลูกซ้ำอันนั้นที่สินี่ อันเอียงผู้เพิ่นว่าให้มันเป็นปูนน้ำผู้สั่น ผักกาด กะหล่ำห่อ
อันนี้บักกอกน้ำมาที่นี่
นี่บักกอกน้ำน่ะ
โอ
นี่บักม่วงอะไรเอียงก็
้
น้ำดอกไม้เนี่ยปีไก่ดกดกปีไก่มึงได้ตัดทิ้ง
น้ำน้ำดอกไม้นี่สำหรับกินสุกด้วยเนาะ
เออสุกนี่นี่มึงตัดทิ้งเนาะมันก็ไก่เฮียน
อ๋อจนตัดทิม
โอ้ยมันท่านเอานี่ขึ้นอยู่
มันอยู่ข้างบ้าน
เออเออ เพี่ย เลี้ยงหน่อยว่าจะมาเกตออกอยู่มันท่านเกตเนี่ย
ดกคัก
เออมา
เต็มเลย
แต่ย่ำนั่นกัน บางทีบ้านเฮ็ดน้ำมันเปลี่ยนยังมาทิศ
ปลาตัวม่วงไหม
อืม นั่นนั่นก็เอาไว้จะกินมัน มาเหมือนอะไรนั่น เนี่ยจะหนีว่าสิเกตฉันดิ
จะรวยไปข้างหน้ามันเป็นหนูโหด
ใส่อันนี้เข้ามา
มาขอกินข้าวหมากจ้าข้าวหมากจากชลบุรีจ้า
โอ้
แซ่บๆจ้า เอาเอาเอามาจากหมกก็ได้
หอม
อีหยังคือวางสัตว์
บ่เนี่ยเล็กไปให้ยายเพียน
ไหน
ก็นี่ไปให้ยาย
โอ้อันนี้ไว้ให้ยายยายจับจ้า
โอ้ยบักหลาเอ้ย อายุ วันเท่าไรกว่า
ข้าวหมาก
เอาไว้กินน้ำกันนี่แหละ
ตายยายลืมแล้ว โอ้ยนั่งแล้วมึงเนี่ยอันจมูกคมขาคมเนี่ย
โอ้มันหักเลย้
โอ ย
ข้าวหมากจากสวนจ้า
คอมนี่คือบ่ไว้นี่
สวยคือปะมันคือเนี่ย
เอาไปน้ำ
หอมหอมมากเลยค่ะ
ไม่ใหญ่มันเนาะ
เปิดเบิ้งอ่ะนะ
ก็คือว่าเอาแม่มานำเลยลูกล่ะ
อันนี้ข้าวหมาก
โอ้ยอยากมาอยู่
ข้าวหมากข้าวหมากจากพัทยาคน
เออน้องเน่นไหม
อันอยาก
นี้นี่
ช่าง
มา
โอ้
เบาหลานมาให้แน่คือหอนเด้เนาะ
เป็นเป็นตะแซ่บแท้นี่ไหม
อยากเห็นน้องแน่นไหม
ฮะกินโชว์จะไหนมือ
โชว์เนี่ย
ฮะ
สกปรกมากเลย
โอ้ยอ่อนซ่อนจมูกเนาะ
ยกยกยกเลยยกตั้งแต่ยกเสียหม่ำเลย
ปานบักจูเนียร์เอาโลดวะ
โอ้หม่ำเลยเหรอ
เออหม่ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด ไม่ยังแน่ด่า
เปิดหมวกเนี้ยเปิดหมวกเนี้ยบ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้า
คือล่ะ
เออโอ้ไหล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 
เราพวกกินรวด
กินหกเลยค่ะ
หวานวะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด พูดอ่ะ
<laughs> เออ
จักสองนิ้วจักสามนิ้ว
อ่ะกินกินกิน เดี๋ยวเบิ่งบักมี่ที่ดกดกนั่นเด้
ใส่มี อ่า
นั่นย่างไปเบิ่งมาพี่ เอาบักขนุน
อ๋อบักขนุน
อันเอาออกหาโต๊ะหน่วยหกหน่วยมาสิแกะออกมันไม่เวลาให้เนาะ บ่ทันมีเวลาดึงออกไม่ทิศที่เบิ่งนะ
อ่าดกคัก
ตัดออกหลายเลยเด้เนี่ยนั่นทางใต้
บ่ตัดออกแน่อันหน่วยใดบ่เอา
มันบ่ทันมีเวลาเนี่ยแต่ว่าสุกแซ่บๆดิ
แม่นบ่
เออบ่มีบ่มีไอ้นั่นเลย
พัน บ่ พันบ่มีไหนจ้ะ
บ่มีไอ้นั่นเลยบ่มีหลักมันแหม่มีแต่บัวเอาตัวเลย
มีแต่บัว
เออเบิ่งคันจะเฮารอออกเนาะมันบ่ทันมีเวลายากหลายพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยมีแต่เขามันตัดไปชุบ ดกคักอีหลี
ดกคัก
บ่ได้ใส่หยังที่ปุ๋ยไปก็บ่มีหยังเลย
บ่คัน
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบาด
คัน คันคันหน่วยมันหลายๆเขาให้ตัดหน่วย
ตัดออกแล้วมัน
ตัดตัดทิ่มให้หน่วย
หมู่น้อยๆตัดทิ้งเบิดเลย
ให้หน่วยมันสมบูรณ์นะไง
เออเอาเอาเกี่ยวมาตัดออกบุ้ยบ่ได้มาเบิ่งมาเบิ่งมื้อวานแหม พุ่นน่ะ นั่งนี่ก็จะสิถากออกเด้
อืม
แล้วมึงดกคักดกแหน่เนาะบ่นั้นมันดึงออก ถ้ามันก่อออกจากยี่สิบสามสิบหน่วย ก่อออกเลยเลยทั้งครึ่ง
ที่สิบแปดสอบมาจากละ
โอ้โห เออมาโลดวันที่สิบแปดจะเนาะเพิ่นมาสิมา อันสิมามื้อไหนมาวันที่สิบแปดโลดเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
อืม
เว้าไปซั่นล่ะ มาได้ก็มาบ่
อันมาเว่าหายายอยู่
เขาเฮงไป
สิอุ้มไปดอกว่าซั่น
เออดีเออแม่น
อันยายว่าสิแม่ไปจังได๋วะ
ใช่ไงอันนี้อันนี้ไปไว้บ้านปะนางคือสิไว้นี่
อันนี้คือหยัง
เราโทร
เอาไว้ใส่ละ เนี่ย
เอามาซอยงานได้นี่
บาดมาดีเสียอีแม่กู
เที่ยน้ำเต็มพี่เลยพี่เขาเขาพามาเรียบร้อย
อุ้ย <laughs> อุ้ย
มากินมากะเหล่าได้เมาเนี่ย
เอามาซอยงานติเนี่ย
แมน
บาดมาสร้างเฮ็ดเป็นแท้
บ่ได้เฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้
เจ็ดร้อย
ได้ปานใดล่ะ
ทั้งขาวหมาทั้งหยังพันพันเท่าไหร่
ถึงข้าวหมากสี่ห่อพันเอ็ด
ว้า ดโธ่
อันนี้เราโทร
เดินซ่อนแท้
มันก็
พอดีเลยมืองานยังจะดีจียังจะสิหลายแต่ตอน
เออเออ
ตอนนี้กินได้แล้ว
ทุนเขา
เอาเอา
พอดีล่ะมีกล้องปะนี่คือสิได้ถ่ายอยู่มึงอะ
โอ
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกทาอย่างเดียว้
ดีแท้
ดีแล้วมีมีผู้ถ่าย
อืมอืม โอ
อันนี้จะไปบุรีรัมย์ต่อเหรอจ๊ะเนี่ย
้
ไปย่ำนี่เลย
ไปต่อ
ไปนั่งกินของก่อนไอ้นั่งใส่
มื้อนี้แล้ว
อ่ะบาเอิ้นบักนั่นไปมาหอบไว้ใช่ไหม
เพิ่นว่ายังทาพี่เมียนมามานี่ออกอยู่เพิ่นยังว่าอยู่นี่
อันนี้เดี๋ยว
นี่ละนี่ละ
อันนี้เดี๋ยวให้ลุงเมียนให้ลุงบูมาคอยเปิด
ซุ่มนั่นละมา ให้ซุ่มนั่นมาพุ่นละจะเสียออก
อืม
เอา
ฮะ
ไปพุ่นละ
จ้าจ้า
ไปพุ่นละก่อน
อันอันอันนี้เอาไปไว้พุ่นบ่
เออเออไปพุ่นละ เอาไปไปพุ่นละ
เอาเราเอา ถังไปบ้านปะนางไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้บัก
ใช่ล่ะหิวไว้บ่ล่ะ
ลูกหลานเคยมาเอา
ไปไปคุณไปบ้านกันนั่ง
กิน
โอ้ยบ่ได้ใช้น้องข้าวเลยน่ะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่ได้ใส่หยังเดี๋ยวนี้
หนักบ่
ปันป่ามีอยู่
ฮะ
ออกกำลังกาย
<laughs> เลยเบิ่งเบ้นเบ้นเลยเบิ่ง
แล้วรองเท้าคือบ่ใส่
เด้ง นี่แหม่
ของดีเลยนี่อยู่ในนี่
อ๋อเว้า
เต้หัวเนาะ
ไม่
อืม
ดีแล้ว
โอ้ยเปิดขึ้นเนี่ยเมาเลยแล้วนี่
โอ้ยอีพอกูอ่อนชวนลูกอีโอ้กูขึ้นโอ้ยแม่ใหญ่ขึ้นหอดอีแน่นเด่นน้ำสู
ป้าป้า
สู ขาดอีแน่นแท้ไหมโอ้
ป้า ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง
ยกูมาขึ้นหอดอีแน่นกูเถอะ ขึ้นหอดอีแน่นกูเด้เนาะ มันหักพี่หักน้องตัว พี่น้องมาเลยเด่นนี่ เออ <laughs> เออเสร็จ เฮ้ย ได้ไป
สวัสดีคร
โอ้ยแน่งัน้องน้องแน่นไหม
บ
จ้า
คันนี้น้องแน่นมาเนี่ยโอ้ยคักปัญญังเนี่ย
อา
ว่าวันนี้แป๊บแป๊บแป๊บดี
เขามีไม้ด้วยเหรอโอ้อันนี้จะจะจะไปเอาไอ้ชมพู่ไปใส่ไว้จะ
โอ้โห
รูปน่าจะสวยก่อน
โอ้เอาเอาเข้าไปไว้ในห้องได้ละ
ใช่ละ
รูปน่าจะสวยก่อน
เบิ้งเบิ้งนี่
ครับ
ข้างในบ้าน
เอาเข้าไปไว้ในห้องปั๊บเออเออบักแท่มาไป
โอ้ย
นี่มาตานี่
บอบอ ตัวนี้ไปฝากแม่ยายเพี้ยนโดยเฉพาะได้ลูกคู่นี่ถ่ายรูปมาขึ้นนี่
โอ้ ยขาดกันนะ
มานั่งนั่ง
ใส่ตัวอะไร
ขึ้นนี่
ปุ่นเขาไปเบิ้งในห้องปุ่นเขาเฮ็ดห้องบ้านบ้านเดียว
อันนี้ถ่ายรูปไปฝากยายเพียนนะคะ
อ๋อ
เอาไว้ในห้องลูกละห้องใหญ่ใหญ่นั่ง
รูปยายเพียนทางหนึ่งเลยเนี่ย
ห้องป้านางอยู่ตรงนี้นะ
เสียงดีๆเด้อห้ามเปิด
เออบ่เปิดดอกเปิดมือพอมา
ให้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 พี่ให้พี่พอ
พออกับบักเหมียน
ใส่
ชมพู่เพชรคลองหาดนะคะ
นาทักทีมันยังแก่งเออ
แดงๆค่ะ
คือพอยก
เดี๋ยวยังแก่ง
สวยๆเหมือนไหนหน้าแม่ค้าละค่ะ
โอ้คือบ่ออกจากถุงมันก็สวย
แมนบอ เอ้ ย
สวยๆเหมือนหน้าแม่ค้า
อ่า
เราเปิดกับเมาเลยยายเพียนเด้อ
เออ
โย่ มากวะ
ฮะ
มือมือพออมาเพื่อแล้วจังสิได้เปิดมือเดียว
อันนี้ยังคือถุงผักถุงแหน่แท้
อ่านี่ครับ
เจ้า เอ้ยไปเบิ่งบักนั่นเฮงจัง
ปวดแล้ว
นั่งอยู่
ฮะ
บักลูกบักอีน้องอะ บักน้องมันเนี่ย
สูงเตะ
ว่าไอ้ร้อยแปดสิบเปิดแล้ว
เนี่ยเฮ็ดยังเตียน่ะจะไปถ่ายติ๊กต็อกนี่แหละโอเคเลยเนี่ย
ใช่
ที่ต้องอีกแล้ว
โหวันนี้เขาได้สอง
เบิดมือเบิดเว้นเนี่ย
อ่ะ
คลิปเอง
ครับครับ
เขาได้สองคลิป
นี่มันมัน เสียก็น้องอีกก็เนี่ย
โม
เออ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคนงานไปเก็บ
ลูกชายหลานเรา
เอามาตอนนั้นก็บ่บ่ถุงปานนั้น
ไงเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ได้ไป
โอ้ย
เขาไปคัดอันนี้
น้องกลมแล้ว
อามันขี่ไล่ส่วนนั้นเดียวนี่
ออกมา
น้องกลมย่างประตูแล้ว
หน่วยใหญ่ครับเนาะปาดอันชมพู่ไหม
ก้มแล้วรอรอเออ แล้วเบิ่งไอ้แซม
นี่นี่นี่จะเห็นคักนี่
ปานมักจูเนียว่า
เออเนี่ยเปิด
ไอ้มันลูก
จมูกมัน
อันเนี้ยเปิดอันเนี้ยเออ
แตกแทะนี่เขาซื้อลูกแตกเขามาเนี่ย
จมูกแดงเจอไว้
โอ้ยมันยังงามอยู่นี่
เออนี่งามมากเลย
อ่
งาม
เนี่ยลูกแตกเขาซื้อเขามาไอ้โลละห้าบาท
า
อุ้ย
โอ้ย
เขาจะไปขายสิบบาท
<laughs> ฝนตก
ขายสิบบาท
จินดา
เออเขาจะเอากำไรไง
โอ้ยโทรไปบอกน้องแน่นน่ะมีไงจำมันคือหอด
อืม อ่างามครับ
อัน เราประเทศงานเดี๋ยวโทรหาดีดอก
เออเออ
งาน
น้องแน่นเอ้ยไงไม่ไงเออ
ใช่ล่ะ งามคือหน้าแม่ค้าบ่
นะไปค่ะเดี๋ยวไปไป
สวยนะกล้อง
<laughs>
<laughs> เฮ็ดงานเบิดปีเบิดชาติเด้เนี่ย
ตาม
อีเป็นว่าบัดแม่ป้าเฮ็ดงานไม่ขึ้นหน้าบ่ขึ้นลำบ่ซั่น
ว้ายหลุดเลย อุ้ยบวมหมดแล้วเนี่ย
เขาเอิ้นชมพู่พันธุ์หยังก่อนนี่
เพชรคลองหาดจ้ะ
เพชรของหาด
เพชรต้องหาดเพชรตรง
เพชร
เฮ็ดของหาด
เพชรคลองหาดของอำเภอคลองหาดเราเองเดี๋ยวก็มีงานชมพู่
จบแล้ว
พันธุ์เพชรพัทยาบ่มีติ
หวาน เพชรพัทยาคงไปบวกพัทยาเหรอ
บ่
เค้ก
คะ อันนี้เพชรคลองหาด
เค้ก เค้กเมื่อกี้ตัดออกนะพูดผิด
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวจะมีงานชมพู่หวานนะจ๊ะ
เมื่อใดล่ะ
เดือนหน้าแต่ว่าก็พอดีชมพู่ออกพอดีแหละ
โอ้ยอย่าเสียมาถูเลยถอดเด้อ
เดี๋ยวมาอยู่แล้วมือเส้นหนางานพี่อิม
เอาให้ฟัง
อันนี้เขาสั่งเขาเขาเขาสั่งลูกแต่หกสิบกิโลเขาไปรับเขามาเขารับมาหาไปขาย
เอ้ยเดือนนี้หน้ามาคือเก่า บ่ไหว
ของเขามันก็หลายใช่ไหม
อัน
ของเฮานี่มืออื่นจังสิเฮ็ด
อันมายังได้หลงยำนั่น
ไม่หยังล่ะ
เออกะเลือดตะเลยไปจะเล็ดตัวสั่น
เงินอะไร
มือนี่อย่างไหนบอกว่าจะไปซื้อของไง
ละ ลืมโรงพยาบาลติ
ป้า
มืออื่นเอาไปซื้อก็ไปซื้อช่วงเย็นป้าต้องเอาชมพู่ป้าออกก่อน
ฮะ
ไปกับเย็บ
เอาบ่เงินน่ะน่ะ
ไปกับเย็บผ่องเหรอ
เออกะสิชวนยายผ่องละไปกะสิไปเข้าห้างอ่ะล่ะไปซื้อเครื่องครัวเครื่องหยังอ่ะ
ดูแลกันเองนะ
เอาไปไปบ่ไปสีเพ่นติ
หนูไม่รู้เรื่อง
สีเพ่นก็โอ้ยสิไปยังตรงหัวปีแต่สีเพ่นยาย
อ๋อ
สีเพ่นน่ะมันเป็นผักเป็นมีเหรอคุณแม่
มันก็สิเริ่มมันก็สิเริ่มแต่วัน
สิบเก้าหรือเปล่า
เอาบ่กินผักได้ล่ะบ่กินผักกิน
ที่สิบเก้าแล้วมันบ่ไง
บ่
หมูได้ล่ะ
เฮาบ่ได้กินผักกินหมูดอกอันเฮาก็ซื้อธรรมดานี่ล่ะยามมื้อเช้ากับยามมื้อเช้ากับวันที่สิบเก้าก็มีขนมกิน
เอาเอามาแล้วสิลูก
ซื้อกินอยู่
แล้วก็มีหมูเฮา
ซื้อกินอยู่บ้านน่ะหน่วยบ่ได้บ่ได้เครื่องนี่สำเร็จหกสิบบาทเนาะ
โอ้แต่ละตัวจำเนาะ
โอ้ยนี่
ซื้อหกสิบบาท
อันนั้นแหละเพิ่นเพิ่นเห็นของแก้วนี่ล่ะ
กองจึ้มกึ้มจะฝนตกเนี่ย
เอากระดอกของปานางเด้หวานเพิ่นว่า
แต่ว่ามันโดนแต่หลายมื้อแล้วละ
เพิ่นจะซื้อไปตลาดเสียความรู้สึกเพิ่นว่า
โดนถิ่มเฮาบ่ได้เอานะมันหล่น
จักสิซื้อเฮ็ดหยังเฮาว่าสิส่ง
เฮาไม่กะเก็บเป็นเครื่องเอาเลย
ส่งให้พี่ให้น้องอยู่เฮาบ่มีเวลา
บ่มีไอ้เพียงก็ว่าโอ้ยอยากกินของอีนางมันจังหวานเพิ่นยังว่าอยู่
เนี่ยเฮาบ่มีเวลา
ยกไปนี่เลยลังหนึ่ง
บ่บ่ต้องเอาผลายปานางพอพอพอ
บัก บักบูสิได้
แท้
บ่บักอันบูละสิโอ้ไผสิยกแม่มา
เอานี่เด้อ
อีหยัง
พ่อ
อย่ามาเอาลังมาให้น้ำในเด้อล่ะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้
เอามามาแล้วมา
ลัง
เอาลังมา
เอาบอ
บ่ฮู้
นำเด้อ
กว่าแม่ยายทรัพย์อันบอกว่า
โอ้ยมันผูเฮาแม่ลูกนั่นล่ะ
คันบ่ได้มาโอ้ยมา
ใหญ่เข้ามาทางในให้ป้านะเปียงมา
อัน เราสิยืมซ่องใส่ว่าซั่น
ไม้พันใบด่างๆนี่ซื้อมาต้นละจักบาท
ไหนจ๊ะ อยากได้บ่
<laughs> สิมาซื้อใส่เลย
บ่ได้ซื้อ
เอออยากได้ก็หาเอา
เขาเอาให้
บ่แม่นมันสิเอาลงแบบอันอีหยังก็กล้วยอันอีหยังน่ะนะ
ไฟดา
ได้
กล้วยด่างน่ะนะ
อันนี้อันนั้น
โอ้ยอ่อนซ้อน
ไป
เขาเรียกเอ่อ
บักหละกูเด้เนาะ
ไป
เอ
เขาเรียกเศรษฐีเรือนในเอาไว้ในบ้าน
้ย
อืม
อันนี้เศรษฐีกวักเงิน
บ่
ฝากเงิน
นี่กวักเงิน
อันใดอันไหน
อันนี้เศรษฐีมีทรัพย์
ทีไม่ทับ
อืม กวักลูกเดียวเอากวักอีหลีนะอัน
ยังไง
บ่กลัวก็ได้แล้วเงินนั่น
นั้นหัวใจเศรษฐีนั่นหัวใจเศรษฐีอ่ะ
อันใบด่างๆนี่บ่
นั่นแหละหัวใจเศรษฐี
โอ้ทุกมือเพิ่นเป็นอาเจแล้วเนาะทุกมือนี่เนาะ ชนะ
เมียนเฮียเมียนเฮียเมียนเฮียหลาย
โอ้ยสุดยอดเลย
เฮ็ดงานเบิดมือซุมือ
บ่อยู่บ่เศร้าจักเที่ย
เออ
เอามือมือมือไอ้นี่ล่ะ
นี่บ่หัวหัวใจเศรษฐีตัวนี้บ่
แต่ไหนแต่ไรแต่เป็นสาวมาแต่น้อยๆพุ่น
โอ้ยเฮ็ด
เออเอาเอาใหญ่กับไปทางในอ่ะลูกแจ๊มมาใหญ่กับไปทางในดีกว่าลูกเพราะว่านี่มืออื่น
แต่มามือเกิด
ปาดบักนาว
โยกมืออื่นต้องไปเอาออกมาเหมือนอ่ะ
ระวังเด้อโจมดีๆเด้อแอวเคล็ดเด้
อันนี้เขาต้องเลือกออกอีกบ่
เลือกเลือกลาเลือกแตกเลือกหยังออกนะตั้งหาก
เออ
แม่นหยังแม่นบักนาวแม่นบักนาวบ่นี่ของแท้บ่นี่
ฮะ อันไหน
นี่
บักแจ้มยกบ่เป็นคือเขาเด้
สมจี๊ดกินได้ก็เอาเอา
นี่เขายกเขายกแบบนั้นบ่เก็บแอว
เอาไปเสริมดวงในรถจักลูกสองลูกเตี้ย
โอ
เสียนยกเนาะ
ด้
ส้มจี๊ดบ่แม่นบัก
กดก
ให้ให้
นาว
อืมเขาปลูกผักเนาะ
นึกว่าบักนาว
บอ สมจี๊ด
ปลูกผักเขาก็บ่ได้ยกดอกเขาจ้างเขมรประจำ
อันนี้ก็ยก
แม่
เออ
มันมีเขมรจ้าง
ยายจินดาเนี่ย
เขาจ้างเขมรไว้บ้านเลยประจำยามเฮ็ดเขาก็เฮ็ดขึ้นรถขึ้นรถ
อืม
ถ้าว่าไอ้นี่ร่างนี่
คันเอาไปส่งสิก็เขาก็มีคนลงให้อีกเขามาจอดซื่อๆ
ร่างนี่เดี๋ยวมันมาเอา
อืม
จ้างมือละเจ็ดร้อย
พันเขียวพันนี่
เขาไปลงปั๊บปั๊บเขาเดียวก็ได้เจ็ดร้อยเนาะ
เข้าไปขอนแก่นต้องมานี่ร้อยลัง
ป้าด
ขอนแก่นขายดีดีเอาไปลงตีกลับตีกลับ ขอนแก่นอ่ะ
ฮอดฮอด
ไปนั่งส่งร่างเท่าไหร่มันตานี่
มันมันลังไอ้ ปกติตะกี้เขาขายสี่สิบบาทตัวนี้มันลงยี่สิบห้านึง
มันลงมันหลาย
ที่ว่าฝนตกนั่นบ่
ฝนตกว่า
ยี่สิบห้าบาท
มาชุเทียบ่ตกได้กินดาปีนี้จังไดมาตกดีแท้
บ่ฝนปีนี้ตกเร็วเด้
เนาะ บ่เดือนกุมภาพันธ์มาตกเร็ววันนี้แหม
สมดีต้องไปของไปแล้ว
สิฟ้าไปเก็บให้มันแล้ว
เขาซื้อเขาเอา
อันนี้ก็ให้เขานี่มานี่
อันพันนี่หยังบ่น่าคือจัง
อันนี้เขียวพัน
ผักกาดผักคะน้า
อันเทิงเอียงก็ไอ้
มันจะแตกแล้วมันตึงไป
เทิง
บักพริกบักฮุ่ง
แล้วนี่ อันนี้มันน้อยมันมันปลาน้อยนี่มันบ่ค่อยไงปานใด เท่ากับ
หลายครับของกินพื้นบ้าน
เอาเฮาเอาไว้ได้โดนปานใด
เข้าไปปั้นเขากับเหม็น
เขา หวานเขาหวานนี่
อีหยัง โอ้ได้โดน
เอาไว้หั่นน่ะเนาะ
ข้างไหนเป็นอันนี้
เอาใส่ตู้เย็นไว้ที่แบบไหน
เขามาเหรอ
เออ
เขามาเลยยังไม่กินยาคออยู่กันโอ๊ยกำลังแสบ
มันบ่โดนหรอกมันก็เบิด
มืดบ่แม่นสิให้
โอ้ยคือว่ารวยบ่เลิกเนาะ
เอามาหาเศรษฐี
บ่มีแนวสิให้
ตานี่
มันแกะ มึงพูดน่ะมหาเศรษฐี
เศรษฐีเล่นนอกเล่นในเอาผู้ใดสิไปส่งแม่วะ
แตะกี้พวกยายบ่อื่นเงินฟังแตะกี้พูดแล้วมหาเศรษฐีจะให้ขาด
คุณน่ะ
เออนั่น
ใส่อันใดว่ารวยบ่เลิกตัวใด
ต้นรวยบ่เลิกเหรอ
อืม
นี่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 
นั่นละ น้อย
นี่รวยบ่เลิก
อันใบใหญ่ๆนั่นบ่ใบใหญ่กว่านั่นบ่
นี่นี่ใบนี่
น้อยน้อย
อันนี้เศรษฐีมีทรัพย์
อันนี้ยังนี่เป็นเป็นเป็น
อันนี้ไอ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 เรียกเงินเข้าบ้าน
เป็นภูมินี่ อ่า
นี่เรียกเงินเข้าบ้านเด้อไปมาเรียกไปอืม
เขาทุกมื้อเนาะเขาทุกมื้อ
นี่นี่หัวใจเศรษฐี
อัน ใบใบด่างนี่
อ่า
มูลค่าหลายละเป็นหลาย
ตะกี้
เงิน
ละ
กล้วยก็ด่างนี่
อยู่เด้นี่
หลายบาทอยู่แต่ว่าก็ก็ก็บ่ได้ปล่อยดอกบ่
จินดาวันนี้เอามาปลูกว่าบ่ด่าง
อืม
ได้ปล่อยกำลังเป็นกำลังบ่มีเวลาเฮ็ด
เริ่มมาเบิ่งกล้วยด่างอาทิตย์
ใส่นอมันน่ะ
ทิศอ่ะมาเบิ่งกล้วยด่างเนี่ย
เนี่ยนอนมันเอานอนนอนจะให้นี่จ้าหนูไปยังสวยเลยนี่
บ่นางนะนี่เด้
เออ
นี่
นี่
โอ้ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้ว
นี่เด้ด่างน้อยเดียว
มาเอาเด้อ
ใส่
ด่างอยู่กล้วยตะกี้เห็นด่างหมดตัวเดียวนี่บ่ค่อยด่าง้
โอ ด่าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่บ่เนี่ย
กล้วยด่างเอามาจากหันนั่นน่ะ
มันคือจัง
บ่
ถือ
เดี๋ยวมื้อนั้นค่อยเอา
ด่างดอก
ซื้อกระถางมาพร้อมได้ละ
ใบมันมันคือจังไปถือถือยาอั่นยาฆ่าหญ้าแท้
บ่บ่ถึงจักยามันเป็นเอง
ด่างมันด่างเอง
โอ้มันดังแบบนี้เลยบ่
มันด่างมันจะน้อยเลยตั้งแต่
มันด่างเอง
แม่นบ่
เกิดนั่นแน่เอาแนมต้นนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวสิให้ไปดอก พูดเด้อ นี่นี่มามานี่มาสิเอาเศรษฐีอันนี้ให้
เอาอีกละ
ใส่
เศรษฐีพันล้านนี่
อ่าเศรษฐีพันล้าน
โอ้ย หาซื้อตู้เซฟไปกันน้ำแต่นี่
เศรษฐีพันล้าน
เอาเอาอีหลีตัว
อันนี้หัวใจเศรษฐี
เอาต้นไม้เข้าไปอยู่
ตอนนี้มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านแล้วบ่
มีแล้ว <laughs> ขาดอีก
ขาดอยู่
ขาดอยู่
นี่นี่ ตั้งแต่ก้อนปลูกอันนี้
ไอ้นี่บัลลังก์เงิน
มันล้างเงิน
ล่ะเงินก็บ่ขาดเด้
อันนี้กรอบเงิน
ฮะ
นี่กรอบเงิน
กรอบเงิน
เนี่ย
ได้หดตะฝาก
นี่กำลังได้มีมีนอนน่ะสิเอาบ่
โอ้มีนอ
บ่เอาก็บ่เป็นหยัง
โอ้
<laughs>
มานั่นพอเอา
สองนอพุ่นเด้นี่บ่ปกติบ่เป็นนอง่ายๆ
แม่นว่า
บ่เป็น
เพิ่นมากันคนสิมีไปหน้ามันสิออกนอออกรวงเฮากับแพ้กันไป
นี่อันนี้ก็คนที่มีปัญหาก็งามขึ้นงามขึ้นนี่ดิ
แจกพี่แจกน้องไป
แม่นอิหยังแหน่ทางในพุ่นคือหลาย
เอาแล้วได้ขายชมพู่บ้านนี่เนาะ
อุ้ยเยอะแยะมากมายยายกองหลายอย่าง อันนั้นอยากได้บ่น่ะ
โอเค อิหยัง
เอ่ออีหยังวะลืมแล้ว
ใบแดงๆกันบ่
เออไอ้ช้างในในใบบัวอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ
งามไป
เออ
ทางในใบบัว
เออช้างในใบบัว
ฮะ
จ้าแม่บัว ไอ้ไอ้นี่ โอ้อยู่หน้าบ้านมันมันจังหลายอย่างมันนกน้อยนำโชคเห็นบ่ดอกแดงเป็นลูกนก
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหมเดี๋ยวมาไหม
อันนี้
ของยายยังบ่ได้เฮ็ด
ฮะ นี่แม่นี่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ไปเบื้องนี่ก่อน เขาเป็นอย่างว่าเศรษฐีเรือนนอกแต่ปกติจะไม่เป็นดอกเป็นนี่นะ
ไหน โอ้นี่ออกดอกแล้ว
มีเจ้านี้ที่เป็นดอก เนี่ยเศรษฐีเรือนนอก มันจะเป็นมันจะเป็นต้นอย่างที่เฉยๆอ่ะนี่เป็นต้นน้อยๆที่เอามาปลูกเนาะ
อืม
พอเอามาปลูกในจังเป็นดอกมาเอาเงินหลายนี่
ออกดอกเลย
ออกดอกขึ้นมาหอมอีกต่างหาก
เอสีเลยนอกอันนี้ส้ม
ส้มจี๊ดส้มจี๊ดสมดวงหัวใจเศรษฐี
ส้มจีด มีแต่เงินตัววางสัน
มีแต่เงิน
โอ้
เศรษฐีมีทรัพย์มีต้นเดียว แจกเขาเบิดบ้าน ปกติปลูกมาสิบกว่าปีแล้วปลูกมาสิบกว่าปีแล้ว
ต้นใหญ่ๆนะ อืม
เฮาอยู่ในเฮาสิไปน้ำเด้อไปส่งเฮาอยู่ในบ้านนี่ กระโดดไปจังน้อย ไปทางเส้นนี้ไว้ใช่หรือ
ไป ไปไปไปใส่ไปทางนี้ไปเขาวัฒนาบ่
เออไปได้ไปได้เลย
ไป
ไปดิไปส่งเฮาหมองนี่แหละลงที่แง่แล้วเขาลง
เก้าสิมา
ย่างเอา
จ้า
โอ้วันที่สิบเก้ามาเบิดสิคน ว้าคุณเมียนว่าสิมาวันที่สิบแปดเด้อล่ะ
มา
เอาแน่นอนเพิ่นบ่ได้ดอกนั่นนั่นเรียกสิบแปดซอด
เออยังไง
อันโทรมาหาน้องอยู่มื้อนั้น
แต่ว่ารอบต่อไปกะ โอ้ยสิฮอแล้วนี่แล้วงานสิไล่ฮอเลยเด้นี่
โอ้
มันปะน้ามาจากเดือน
เงินเขาตั้งนั้นเลยฮะ
มันจากเดือนนั่นฮอ
บ่บ่บ่
ฮอจากนี้ก็นับไปงี้ผ่ามือ
หัวไปสามเที่ยวเดี๋ยวนี้ดาเนี่ย
บ่
ดึงไปสามเที่ยวเด้อทีนี้
บ่มาได้เรื่อยแม่นบ่
ดกคักเนาะ
เออ
ไล่อยู่เรื่อย
ชมพู่นี่
ออก
โอ
อัน้นี้แล้วก็ดอกน้อยมีอีก
อยู่อยู่อยู่ให้กันจังซี่ล่ะล่ะอยู่ให้นี่รุ่นนี้กันจังซี่ล่ะ
บุกสิมันใครก็เฮ็ดให้มันดีได้เนาะ
ก็ใครอยู่
โอเคไงสวัสดีครับไปก่อนเดี๋ยว
ไปล่ะเดินทางปลอดภัย
วันที่ วันที่สิบเก้าอยู่มามามาแต่เช้า
เออคุณพระคุ้มครองเด้อไป
เก้า อย่าไปหอดมือยี่สิบนะ
ไปลูกเดินทางปลอดภัยพ่อพ่อกันไม่เลย
เอายายไปด้วยแล้วอยู่ในหันก็พอเก็บแถลงมาเก็บ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ยายเบิ่งเนาะ
เอาไปแจกพี่แจกน้องนั่นกิน
ได้ไปแล้วดิ
ไปไปโลดมา
ที่หนูเอาไปเด้อ
แต่ว่านี่ไม่ได้คัดละมั้ง ผู้ใดมันไปเก็บก็ผู้บ่แก่ล่ะ เอาใหญ่ๆไปเนี่ยเอาน้อยๆว่าต้องเอาไปไอเขา
ไปเลยเอาไปเลย
ไปกินกับแก้วกับพริก
เออเอาไปกินกับ
เออเอาไป
นี่ก็แม่นนี่นี่ก็แม่นนี่พาไปขึ้นรถ
เอาเก็บมา
นั่นน่ะเก็บไปละ เก็บใส่ถุงเลย
เออถ่ายจังสีก่อนโอ้ยนั่งเอกนั่งเอกถอดอันนี้ก่อน
ไม่ได้
ถือกันกับปะนางเลยบัดนี้
เอามา มาคัดชมพู่จ้า
เสียง
จะไปส่งขอนแก่นจ้า
เสียงเขาบ่ล่ะ
ไม่อยู่พุ่นไม่อยู่พุ่น ทั้งพี่กับทั้งพี่กับเต็มมืออยู่ นี่ไหมทั้งพี่กับเต็มมืออยู่
ป้าหน่วยไงแต่อันนี้
ชมพู่เพชรคลองหาดจ้าอันนี้
เอาไปให้เราไปกินแน่
อันนี้มันเขาให้โลเท่าไหร่เขามารับเอานี่
อ๋อไอ้ไอ้นี่ไอ้ยี่สิบห้าจ้า
ยี่ห้า
แต่ไปสู่ท้องตลาดแล้วก็
เป็นไงเขามากันมาจากพัทยาคนนี้นี่
แซ่บแซ่บหวาน
หวาน เอาหวานตรงนี้จังสีเนี่ยที่หวาน
หวานอร่อย มาเด้อ หวานมากหวาน
หวานมากหวานมาก
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยชมพู่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ
เขามารับจากลังมืออื่นบ่มือนี่บ่
ลอยพุ่นบ่ทันได้ได้อยู่
วันวันนี้ร้อย วันนี้ร้อยห้าสิบลัง
อ๋อ
แปลแปลงนั่นอีกห้าสิบนะแปลงนี้ร้อยหนึ่งนะ
ซื้อบ่เมาของหมากแต่มื้อนี้
จะเมาข้าวหมากละเด้อ
เอาโอเคโอเค
จ้าจ้าโชคดีโชคดี
ไปก่อนเด้อ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน โอ้ยมันมีเวลาคุยกันด้วย